ใจให้ว่าง ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด เห็นไหมมันกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมไป ทั้งสามแดนโลกธาตุ มันกระเพื่อมไปในเป็นรูปของพลังงาน มันเป็นการผสมผสานระหว่างเสียงของ master ที่บอกเราไป และผสมผสานกับพลังงาน ของกุศล ผสมผสานกับความว่าง ของเราที่ ถอยออกมาดู ถอยออกจากรูปนามขันธ์ห้าแล้วมองเห็น ไหมแสงกุศลธรรมชาติของกุศลที่มันวิ่งไปโอ้โหมันไปไกล ลิบลับ แล้วก็เลโซแนนซ์กุศลกลับมา ปิติกันมากมาย นะ เดี๋ยววันนี้ คุณจะจำเชิญเนาะ
เจ้าค่ะ
ว่างๆกันนะวันนี้จะได้พลังงานที่ดี เชิญคุณจะจำ
เจ้าค่ะ
ให้ทุกคน ออกจากสมาธิได้เนาะเพราะว่า แล้วก็โน้มกุศลกัน เนี่ยพอเราเห็นไหมพอเรานั่งสมาธิเสร็จปุ๊บเราก็โน้มกุศล เนี่ยพอโน้มกุศลปั๊บเห็นไหมมันมีแรงดันของกุศล เก่าๆที่เราทำมันเป็นพลังงานนี่นะ ดันกุศลเนี่ยไป ทุกทิศทุกทาง ไปทุกมิติ แล้วเราก็ จิตเราก็มา ดูที่ความว่างนะ ความว่างก็จะดัน ความว่างเนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็น ทุกๆมิติของกุศลนั่นแหละ มองเห็นทุกๆมิติที่เราเคยทำแบบนี้